สิ่งที่สหมิตรเครื่องกลนำมาตอนนี้เป็น solution ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเครื่องจักรเป็นตัวตัวแล้วตั้งแต่ material วัตถุดิบวัสดุต่างๆที่เอามาใช้ในการผลิตงานชุบ machine fixture cutting tool ซอฟต์แวร์เครื่องมือวัดมีหมดเลยนะครับเป็น turnkey solution ให้ครบจบในที่เดียว สำหรับกระบวนการผลิต แม่พิมพ์หรือชิ้นงาน ที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือแพทย์ อุตสาหกรรมสำหรับ ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆนะครับก็สามารถนำเสนอ solution ที่ใช้ในการผลิตสินค้าเหล่านี้ได้อย่างครบวงจรนะครับเครื่องจักรที่นำเข้ามาก็มีหลายอย่างนะครับแล้วก็เป็นเครื่องจักรประเภทรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเอามาลดเวลาการทำงานลงจากที่เมื่อก่อนนี้ต้องทำงานเป็นสิบชั่วโมงเนี่ยก็ลดลงลงเหลือเป็นเป็นหลักเป็นนาทีหรือเป็นหลักไม่ถึงชั่วโมงนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแทนที่จะใช้งาน milling หรืองานกลึงหรืองาน อี ดี เอ็ม หรือ wire cut แบบสมัยก่อนๆเนี่ยก็เทคโนโลยีใหม่ตอนนี้ที่เข้ามาก็เป็นเลเซอร์เรียกว่า laser machining นะครับสามารถเอามาลดเวลาลงทำงานลงได้หลายเท่าตัวเราเรียกระบบพวกนี้ว่าเป็นเป็นระบบ automation สำหรับการทำงานแบบ High Mix Low Volume คือผลิตจำนวนไม่มากแต่แบบเยอะก็ทำให้ผู้ผลิตสามารถลดต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลง ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาชมนะครับ ถ้าสนใจดูได้ทาง YouTube หรือหรือช่องทางของบริษัทเว็บไซต์ของบริษัทก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท sahamit ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ